สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จ่าอ๊อฟศิลามีรถราคาถูกคุณภาพดีมานำเสนออีกเช่นเคย เบิ่งเอาเด้อเนี่ย จอดเทอร์เลอร์สูงเจิ้นเทินอยู่เนี่ยนะครับ Toyota Hilux Vigo ตัว Prerunner Smart Cab เครื่องยนต์ สองจุดห้า VN Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า ปี สองพันสิบ นะ ราคาเบาๆเล้าใจเลย แสนกว่าบาทนะครับเนี่ยแสนกว่าบาทเท่านั้นนะ มา มาดูมาชมนะครับ งามอีหลีคันนี้งามคักงามแน่อีพออีแม่ ยกสูงโรงงานแคปเปิดได้เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะ Vigo Smart Cab นะครับ หน้าหลังเดิมนะ คันนี้ฝากระโปรงเดิมมีจมูก เป็นตัวอินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อน กระจังหน้าเดิมตัวนี้เรียกว่าโฉมหน้า smart นะเนี่ยหน้า smart นะครับ เป็นเครื่อง VN นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดห้า VN Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า ประหยัดน้ำมันทนทานไฟหน้าเดิมกันชนหน้าเดิม สีสันรอบคันสวยเลยคันนี้ยกสูงโรงงานนะครับเนี่ยมีล้อแม็กอย่างงามเนี่ยล้อแม็กสีดำแม็กกับรถเลยนะครับ ยกสูงนะ แคปเปิดได้ขึ้นลงสะดวกสบาย แสนกว่าบาทนะคันนี้ย้ำเลย แสนกว่าบาทเท่านั้นใครหาอยู่นะครับรถกระบะยกสูงแคปเปิดได้ราคาเบาๆ แสนกว่าบาทมาเอาไปเลยนี่สภาพนี้เลยนะ เราให้ไปเลยนะครับนี่สภาพนี้พร้อมใช้งานนะครับอีหลีบ่ตัวเนี่ยไหมป๊อดยังรอคันนี้คือพร้อมรอเลยนะ ราคานี้คุ้มนะครับ ผมบอกเลยคุ้มมากแสนกว่าบาทในตัวยกสูงอ่าแคปเปิดได้ขึ้นลงสะดวกสบาย ที่สำคัญในเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะคันนี้เครื่องยนต์ สองจุดห้า VN Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า ประหยัดน้ำมันทนทานแน่นอน เครื่องตัวนี้บล็อกนี้ของ Vigo ผมบอกเลย การันตีให้ด้วยนะครับ เบิ่งเอานี่นี่คือสภาพแสนกว่าบาทเท่านั้นนะเนี่ยดูภายในนะครับ ภายในสวยมากสะอาดสวยงามเลยนะ ภายในนะครับ เบาะคู่หน้าเป็นเบาะผ้าสีครีมลายรังผึ้งดูเลย เบิ่งเอานะครับพูดอะสะอาดเลยของเดิมนะครับ ลายผ้าเดิมๆไม่มีริ้วรอยนะ ขอบตะเข็บรอยเย็บเส้นได้เนี่ยนะครับอ่ะมีรอยแผลตรงนี้นิดหนึ่งนิดเดียวนิดเดียวนะ <laughs> ไม่น่าเกลียด <laughs> เบาะผ้านะครับ ตามอายุนะอ่ะดูเลขไมล์ก่อนเลยคันนี้ไมล์น้อยด้วยนะครับ เนี่ยไมล์แท้แสนเจ็ดนึงได้นะนะแสนเจ็ดได้พอยแม่ปีสองพันสิบแม่ป๊าดไมล์แสนเจ็ดนะครับถือว่าน้อยเลยแหละเออคอนโซลเดิมเพลงเพราะแอร์หนาวนะครับ จอมีให้พร้อมเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด ประหยัดน้ำมันทนทานนี่หัวเกียร์เหลี่ยมมงมงอยู่ผู้ดาผู้ดาผู้ดานะครับเบิ่งเอาเบิ่งเอาดูพวงมาลัยเนี่ยนะครับพวงมาลัยใสๆนะไมล์แสนเจ็ดพวงมาลัยใสๆดูเลยเนี่ยนะครับดูพวงมาลัยนะไม่มีริ้วรอย ไม่มีรอยขาดรอยถลอกนะครับ ดูเลยนะ balance กันนะ อ่ะมาต่อไปแผงประตูนะครับแผงประตูเดิมบุด้านข้างเป็นผ้าลายรังผึ้งกระจกไฟฟ้านะครับเบาะแคปสะอาดสวยงามเบาะหนังอย่างดีดีดูเลยพลาสติกยังไม่แกะยังบ่ถือกดากเนี่ยพลาสติกเนี่ยพูดนะเบาะหนังแท้ได้เนี่ยนะครับพนักพิงเดิมสะอาดเลยฝ้าเพดานสวยระบบไฟฟ้าใช้งานปกติหุงอึงตึงแจ้งจางปางอีหลีอีหลอนะครับพูดอ่ะ <laughs> อ่าประตูแคปนะครับเราไปเร็วนิดนึงนะมืดอีกแล้วนะครับอ่ะสติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบนะดูน็อตนะอ่าน็อตประตูแคบขวาไม่ตีงคิงอยู่อิงติ้งนะครับตัวบนตัวล่างไม่ขยับเลยดูน็อตแต่ละตัวเนี่ยตัวน้อยๆเนี่ยนะครับอยู่อิงติ้งอีหลีพูดนะนะครับบ่ติงคิงปัดทั่วปัดทั่วรถแหม่งามอีหลีนะครับงามคักงามเนี่ยเนี่ยแสนกว่าบาทนะวีโก้ได้นี่เด้ออ่าดูขอบประตูเม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากคมๆของเดิมโรงงานนะครับเนี่ยไม่มีเฉียวไม่มีชนแน่นอนนะครับอยู่เดิมสภาพแบบนี้รถพร้อมใช้งานนะครับคันนี้บอกเลยประหยัดน้ำมันทนทานนะเครื่องยนต์ สองจุดห้า วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้าเนี่ยนะครับเนี่ยได้แคปเปิดได้ด้วยใครหาอยู่รีบมาผมบอกเลยผมเตือนด้วยนะอย่าลังเลอย่าช้านะครับเออช้าอดไม่ได้รถแน่นอนเนี่ยใครช้านะอ่ามาดูมาดูสภาพเครื่องเลยนะครับเนี่ยสภาพเครื่องนะคันนี้เครื่องยนต์ดีเซลนะเครื่องยนต์ สองจุดห้า วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะครับมาดูสภาพเครื่องเบิ้งพูดอะเครื่องเดิมๆแห้งๆไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะสีแต้มสีม้าอยู่ครบเลยนะไม่ไม่ไม่มีลึบเลือนหายนะครับไม่มีคราบน้ำมันเนี่ยเบิ้งเอาเครื่องช่วงล่างดีคันนี้บอกเลยรถพร้อมใช้งานจริงๆนะวีโก้นะครับคันนี้นะตัวยกสูงอ่ามาดูส่วนหน้าบัตรที่เนี่ยนี่เลขคานหน้านะครับต้องใหญ่เมืองเกิ้งนะผมบอกผมเตือนผมย้ำตลอดนะใหญ่เมืองเกิ้งอย่างนี้นะครับเนี่ยเลขคานหน้าวีโก้เม็ดอาร์คสองจุดเดิมโรงงานตาไก่ขวานะครับใสๆแผ่นเหรียญบาทของเดิมคมกิ๊บเลยเนี่ยคานหน้าขวานะครับตัว อาร์ คมๆอ่าหม้อน้ำนะครับหม้อน้ำเดิมคานหน้าเดิมเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบนะครับเนี่ยให้ดูฟองน้ำตรงนี้นะหม้อน้ำเนี่ยเดิมไม่เดิมนะครับตาไก่ซ้ายแผ่นเหรียญบาทใสๆนะครับคานหน้าซ้ายสัญลักษณ์ตัว L อยู่ในวงกลมคมกิ๊บแก้มซ้ายเดิมเพจเดิมดูเลยเครื่องยนต์ สองจุดห้า วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้าปี สองพันสิบเนี่ยคันนี้ปี สองพันสิบ แท้โฉมหน้าสมาร์ทนะครับซุ้มซอกเดิมเนี่ยดูเลยนะครับป๊อนี่ไหมอ่ามาดูน็อต น็อตฝากระโปรงน็อตเดิมฝาเดิมถอดเก็บสีนะเราแจ้งเรารายงานนะครับรถสีดำนะไม่อยากให้ซีเรียสนะครับเนี่ยอ่าแต่ฝากระโปรงเดิมโรงงานขอบตะเข็บรอยเย็บเดิมสติกเกอร์เดิมนะครับเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบเลยเบิ่งเอาเนี่ยเม็ดอาร์คแต่ละเม็ดนะครับอยู่คมๆแบบนี้สบายใจได้อ่าวีโก้นะครับหน้าสมาร์ทอ่าโลโก้จะอยู่ตรงนี้จุดนี้ตำแหน่งนี้นะเนี่ยต้องมีนะโลโก้ยี่ห้อโตโยต้าต้องมีนะครับฝาเดิมฝาแท้นะตำแหน่งแต่ละจุดจะจะอยู่ต่างกันนะคนละโฉมนะครับอ่ะดู น็อตนะครับน็อตไป ฝากระโปรงฝั่งขวาน็อตเดิมฝาเดิมถอดเก็บสีเราแจ้งเรารายงานนะแก้มขวาเดิมปั๊มเบรก เอ บี เอส มีให้พร้อมเลยนะครับเครื่องดีเดี๋ยวติดสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงบาทที่นี่ป๊อดนี่ไหมอ่ะไปเร็วหน่อยนะครับมืดอีกแล้ว <coughs> โทษที อ่ะคนขายไม่ค่อยสบายนะครับต้องขอโทษขออภัยจริงๆนะอ่ะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ <coughs> เออ มา นี่ติดเครื่องแล้วนะเสียงเครื่องแน่นๆไม่มีเคกไม่มีสั่นเครื่องยนต์ดีเซลเครื่องยนต์ สองจุดห้า วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะดูเลยนี่ดึงแส้ขึ้นมาตรวจสอบเครื่องยนต์นะครับไม่มีควันไม่มีไอน้ำมันไม่มีกระเด็นรับประกันการันตีเครื่องช่วงล่างดีสีสันสวยงามรถพร้อมใช้งานนะคันนี้ Vigo Prerunner Smart Cab นะครับยกสูงเนี่ยแคปเปิดได้ขึ้นลงสะดวกสบายปี สองพันสิบ ราคาแสนกว่าบาทจริงๆคันนี้แสนกว่าบาทนะเนี่ยนะเราขายแพงไม่เป็นนะครับ <laughs> อ่ะต่อไป นี่ขอบกระบะดูเลยส่องเข้าไปเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมนะครับสบายใจหายห่วงนะสีสันรอบคันสวยนะอ่ะดูดูเลขแชสซีนะครับเนี่ยเลขแชสซีเดิมคมกริบเลยนะตัวนี้มีบังโคลนให้ด้วยนะบังโคลนให้อย่างดีเลยนะนี่นะครับใส่บังโคลนกันเลอะกันดินไอ้กันดินกันดิน <laughs> กันดินกันฝุ่นนะครับ <coughs> เออโทษทีเออ อ่ะร่างกายไม่ค่อยสุขภาพเท่าไหร่นะแต่ต้องทำงานนะครับหาเงินเอออีดีอ่ะมาดู นี่ล้อแม็กสวยนะล้อแม็กสีดำนะครับแม็กยางมาดูขอบสิบแปดซีรีส์สองหกห้าทับหกศูนย์นะมีปียางไหมหาปียางให้ก่อนนะปียี่สิบสามนะยางปียี่สิบสามนะครับใช้อีกยาวๆเป็นปีเลยนะอ่าดูช่วงล่างนะครับแชสซีนี่ ดูแชสซีนะครับแชสซีเดิมสวยไม่มีดามไม่มีต่อนะไม่มีผุไม่มีก่อนนะครับคันนี้สวยมากราคาแสนกว่าบาทนะแสนกว่าบาทจริงๆเนี่ยสภาพนี้นะครับอย่าตกใจราคานะ Vigo Prerunner เนี่ยยกสูงโรงงานนะครับแคปเปิดได้เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะอ่าฝาท้ายดูเลยนี่นะครับฝาท้ายเดิมกันชนท้ายใหม่กิ๊กเลยนะอิหลีนะครับป้านี่แม่นี่แม่เอองามคักงามแน่อีพออีแม่อ่ามาดูกระบะแม็กไลเนอร์อ๋อมีหอยขี้เกียมมาเนี่ยเอาไป <laughs> เอาเนี่ยนะครับกระบะแม็กไลเนอร์เนี่ยของศูนย์โตโยต้าเลยนะติดมาจากโรงงานนะครับดูนะอ่าลอนกระบะเนี่ยไม่มีแตกไม่มียุบอ่าเดี๋ยวเราแจ้งข้อมูลรายงานกันนิดนึงนะตัวนี้จะมีรอยริ้วรอยนะครับอันนี้คือตำหนินะอันนี้ตำหนิมากับรถแบบนี้นะครับอันนี้คือตำหนิริ้วรอยนะแต่พื้นกระบะเนี่ยสวยนะลอนกระบะนี่สวยจะมีตำหนิตรงนี้จะมีรอยนิดนึงนะอ่าเราให้ดูข้อมูลกันแบบนี้เลยนะกระบะแม็กไลเนอร์อันนี้คือรอยของกระบะแม็กไลเนอร์นะไม่ใช่รอยไม่ใช่รอยของตัวกระบะรถนะอ่านะครับ อ่ะมาต่อไปนะครับมาเบิ้งนี่ ขอบฝั่งขวาเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมนะ กระบะเนี่ยให้ดูฝั่งนี้ตรงนี้นะครับอ่าฝั่งขวาจะเป็น เอ อาร์ ของเดิมโรงงานคมกิฟเม็ดอาร์คเดิมครบนะครับ ฝาท้ายตัว R คมๆเลยนี่ฝาท้ายฝั่งขวานะอ่ามาดูฝั่งซ้ายนะครับ ดูสองฝั่งนี่ขอบกระบะเม็ดอาร์ครอยเย็บนะครับ ตะเข็บเดิมนะน็อตเดิมเนี่ยฝั่งซ้ายจะเป็น เอ แอล นี่เห็นบ่นี่นะครับเบิ่งเอาเด้อ เอ แอล ของเดิมโรงงานอยู่ครบเม็ดอาร์คเดิมครบนะครับ ฝาท้ายดูเลยนี่ตัว L คมๆยังอยู่นะอ่านะครับ นี่คือชิ้นส่วนโครงสร้างนะครับ ของเดิมโรงงานแท้แน่นอนนะพื้นลอนกระบะดูเลยพูนะร่องอูดลูดอูดลูดอูดลูดนะครับยาวอาดลาดอาดลาดอาดลาดไม่มีซอดไม่มีทะลุนะเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมอยู่ครบเลยนะครับ อยู่เดิมคงสภาพเนี่ยพื้นลอนกระบะดูเลยนะครับอ่าอ่าต่อไปเดี๋ยวมุดดูใต้ท้องหน่อยนะครับ ใต้ท้องช่วงล่างนะล้ออะไรเดี๋ยวเราใส่ให้นะ ไม่ต้องกังวลไม่ต้องตกใจล้ออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเราใส่ให้นะครับ ให้ดูเนี่ยช่วงล่างแชสซีดูเลยนี่นะครับอ่าดูกันอย่างนี้นะแชสซีเดิมสวยนะล้ออะไรเดี๋ยวเราใส่ให้ไม่ต้องกังวลนะครับอ่ารถเราเพิ่งรับตัวเข้ามานะนี่นะครับ สีสันรอบคันสวยรถพร้อมนะ เครื่องช่วงล่างดีเลยคันนี้ได้สีดำนะครับ ดูนี่อ่ามืดแล้วไปเร็วหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะบ่นอีก <laughs> มาแต่ตอนมืดๆนะครับ เอาบัดนี้เบิ้งเอารถนะครับ ขอบตะเข็บเนี่ยกระบะนะครับ ฝั่งซ้ายนะ อยู่เดิมครบนะนี่ให้ดูอย่างนี้นะครับตำแหน่งที่สำคัญสำคัญของรถยนต์เนี่ยนะใครจะไปดูที่ไหนนะครับ หรือมาดูที่นี่นะครับ ก็ดูตามตำแหน่งจุดที่เราแนะนำได้เลยนะครับอ่ะ แผงประตูดูเนี่ยแผงประตูเดิมบุด้านข้างเป็นผ้าลายรังผึ้งกระจกไฟฟ้านะครับคอนโซลดีเบิ้งเอานั่นคอนโซลเดิมเพลงเพราะแอร์หนาวนะครับ เกียร์ธรรมดาห้าสปีด ประหยัดน้ำมันทนทานเบาะคู่หน้าเป็นเบาะผ้านะนี่ของเดิมโรงงานขอบตะเข็บรอยเย็บเส้นได้ไม่มีรอยขาดรอยถลอกเออพูดนะปาดโทษนี่ไหมเบาะแคปเป็นเบาะหนังพลาสติกยังไม่แกะพนักพิงเดิมอ่าประตูแคปนะครับสติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบเลยนะน็อตไม่ตีงคิงอยู่อิงติ้งน็อตไม่ขยับนะครับเนี่ยดูนะตัวบนตัวล่างอยู่เดิมคงสภาพนะครับ สบายใจหายห่วงรถไม่มีเฉียวไม่มีชนนะครับ อยู่เดิมๆแบบนี้นะทำไมต้องดูเม็ดอาร์คนะครับเนี่ยเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าส่วนไหนมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเนี่ยเม็ดอาร์คอยู่เดิมคงสภาพอย่างนี้นะเนี่ยนี่คือสภาพเดิมจากโรงงานนะครับเม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากเดิมแบบนี้นะสบายใจใช้งานยาวๆผมบอกเลยรถมือสองเนี่ยนะครับรถมือสองไม่มีคันไหนร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะแต่ให้ได้สภาพคงเดิมมากที่สุดนะให้มากที่สุดเอออ่าดูแชสซีช่วงล่างฝั่งซ้ายดูเลยพูดอ่ะแชสซีเดิมสวยไม่มีดามไม่มีต่อไม่มีผุไม่มีก่อนนะครับคันนี้สวยมากจริงๆอ่าภาษีสิงหาหกเก้าปีหน้าคุณเนี่ยเนี่ยภาษีปีหน้าคุณเด้ออีพ่อแม่นี่ไหมใช้งานยาวๆถึงปีหน้าเลยนะครับ หลังคาสีสันสวยงามขอบตะเข็บรอยซีลเดิมนะคันนี้เสาอากาศอยู่ด้านหน้าฝั่งขวานะครับอ่า เนี่ยนะให้ดูให้ชมอย่างนี้รถของเรานะครับ Vigo Prerunner Smart Cab อ่าเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะคันนี้นะประหยัดน้ำมันทนทานเป็นเครื่อง วี เอ็น Turbo นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้าเนี่ยรถสวยพร้อมใช้งาน ราคาเล้าใจแสนกว่าบาทเนี่ยคันนี้ย้ำเลยแสนกว่าบาทจริงๆนะครับอ้าวมานะ นะครับ นี่นะครับนี่เป็นรายละเอียดนะที่เราพาดูพาชม ย้ำกันอีกครั้งสำหรับคันนี้ จอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทิร์นอยู่นี่เด้อ Toyota Hilux Vigo ตัว Prerunner Smart Cab เครื่องยนต์ สองจุดห้า วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า ปี สองพันสิบ ราคาแสนกว่าบาท แสนกว่าบาทเท่านั้นนะ ใครที่ดูแล้วชอบที่ดูแล้วสนใจ โทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 หรือใครสะดวกมาดูรถสภาพจริงที่ร้านเราได้เลย ร้านเราอยู่ที่แยกเคียมห้วย แยกเคียมห้วย ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับ ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะสำหรับรีวิวนี้จ่าอ๊อฟศิลาขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณมากครับ